สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับฮานอยก็จะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา ห้าโมงเย็นนะครับเอ้ยไม่ใช่ออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเฮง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 ว่างั้นเถอะนะเมื่อวานนี้เฮงไหมเมื่อวานนี้ไม่เฮงนะครับเมื่อวานนี้ไม่เฮงเมื่อวานนี้หลุดเลยทั้งบนทั้งล่างเลยอืม มาเลขนั้นนะเข้าชุดวินอยู่ แต่ไม่ แต่ก็บอสะอ่อนบันไดเข้าชุดวิน ชอบตัวเด่นมากกว่าอืมประมาณนี้ใครชอบก็จัดไปเด้อตามนั้นนะครับอืมครับอ่ะเราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรไหมเป็นตาสะอ่อนไหม ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเลขจากประเทศเวียดนามนะครับตามนี้นะครับ หกเจ็ดแปดนะเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดคู่กับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หกเจ็ดแปดคู่กับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับอ่า เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แปดสองสองแปด แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปดนะครับส่วนตัวเน้นตัวเน้น ก็คือหกนะครับอืมหกคู่กับอะไรคราวนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คู่กับ หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสามนะ หนึ่งสองสามนะครับส่วนชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองสามวินกับ หกกับเจ็ดนะครับประมาณนี้นะครับอืมครับมาดูกันที่ขาวนี้ วินนะครับอันนี้นะวินนะวินวินวิน ครับ วินตรงนี้นะครับวินนะครับวินตรงนี้ส่วนเด่นตรงนี้นะครับหกนะ หกนะครับส่วนสองตัวนี้เป็นตัวรองนะครับตัวรองนะครับเป็นตัวรองหนึ่งสองสามนะครับตรงนี้นะครับอืมตามนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาชมกันใกล้ๆหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เผื่อมองไม่เห็นอ่าเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับอืมครับหกกับเจ็ดนะครับคู่ของเขาก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ อ่าใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะครับหนึ่งสองสามนะครับแล้วคราวนี้เด่นก็จะอยู่ส่วนนี้นะเด่นอยู่ส่วนนี้นะครับส่วนทางนี้เป็นตัวรองนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับตามนี้นะครับ สำหรับนักวินสายลินสายลูดนะครับสายลูดสายวิ่งก็เน้นที่ หกนะครับ รองเจ็ดนะครับอืมครับตามนี้นะครับ หกรองเจ็ดนะอ่าครับประมาณนี้นะครับ สายลูดสายวิ่งนะครับหกรองเจ็ดนะครับ ตามนี้ครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับตามนี้นะครับ ห้าสี่โมงเย็นไม่ใช่ห้าสี่โมงเย็นนะครับสี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็น ครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับโชคดีโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับสวัสดีครับ